สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ปานก็จะพาไปบำรุงต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวเมียนะคะ แม่ปานก็จะมาบำรุงให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ดินร่วนซุย แตกยอดแตกหน่อออกมาเยอะๆนะคะทำให้ใบสวยด้วยค่ะ ค่ะก่อนเราจะไปรับชมแม่ปานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ ค่ะเราไปรับชมรับทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปานก็จะใช้น้ำซาวข้าว 5 ลิตรนะคะ ประโยชน์เขาก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะเขาก็จะมีวิตามิน B นะคะบำรุงให้ลำต้นแข็งแรง ใบใหญ่ใบเขียวนะคะทำให้ดินร่วนซุยได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใช้กับพืชผักไม้ประดับใช้ได้หมดนะคะ นี่ค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ ค่ะต่อมาแม่ปานก็จะใช้มูลไส้เดือนนะคะ ประโยชน์เขาเยอะเลยนะคะ ก็จะมีธาตุอาหารหลักนะคะ NPK นะคะ นี่ค่ะบำรุงกับต้นไม้ดอกไม้ประดับเราได้หมด นะคะ เพื่อนๆ ไม้ใบไม้ดอกใช้ได้หมดนะคะ แม่ปานก็จะไปบำรุงกับต้นแก้วสารพัดนึกของแม่ปานนะคะ เราต้องเติมธาตุอาหารให้เขานะคะเพื่อนๆ อย่างน้อย 6 เดือนนะคะ เราใส่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็บำรุงไม้ดอกไม้ประดับเร่งดอกเร่ง ผลได้นะคะเพื่อนๆ มูลไส้เดือนนะคะ ประโยชน์เยอะ ดีมากๆเลยนะคะ แม่ปานก็จะมาใส่กับต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้ผงชูรสนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ที่เขาจะมีโมโนโซเดียมอยู่ในนี้นะคะ แม่ปานก็จะเอามาบำรุงเร่งรากเร่งลำต้นให้แข็งแรงนะคะ เร่งใบให้ใบใหญ่ใบสวยค่ะ แม่ปานจะมาใช้ ผงชูรสนะคะ ค่ะก่อนอื่นเราก็มาทำส่วนผสมกันเลยนะคะ แม่ปานก็จะใส่ผงชูรสไปเลยนะคะ ใส่ไปในน้ำซาวข้าวเลยค่ะ ก็จะประมาณ1ช้อนชานะคะ ประมาณนี้นะคะ ปลายช้อนค่ะ1ช้อนชาใส่ไปเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะแล้วแม่ปางก็จะไปรด ทางดินนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วยค่ะ มูลไส้เดือนนะคะ ค่ะเราไปทำกันเลยนะคะ แล้วเราก็มาพรวนดินก่อนนะคะเพื่อนๆ กระถางนี้แม่ปานยังไม่ทันได้เปลี่ยนดินเขานะคะ พรวนดินเลยค่ะ เห็นไหมคะเขา ออกลูกอีกแล้วค่ะ2ต้นเลยค่ะ ดินเขาก็จะแข็งๆหน่อยนะคะ มูลไส้เดือนนี้เขาก็จะไปปรับ ให้ ดินร่วนซุยนะคะเพื่อนๆโรยเลยค่ะ โรยทั่วๆเลยนะคะ ก็ประมาณ2ทัพพีนะคะนี่ค่ะแม่ปานใช้พลั่วตัวนี้นะคะ นี่ค่ะบำรุงเข้าไปเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะบำรุงเข้าไปเลย ใส่นิดใส่หน่อยไม่เป็นไรนะคะใส่เพิ่มลงไป บำรุงเขานะคะก็จะได้แตกหน่อแตกพุ่มออกมานะคะ ดอกนี้เขาก็จะมีประจำเลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะอีกหลอดหนึ่งนะคะกำลังแทงใบออกมานะคะ ก้านเขาก็จะแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ กระถางนี้ตัวเมียนะคะ ลายเขาก็จะสวยสีเขาก็จะชัดเจนนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ค่ะกระถางนี้ยิ่งพุ่มใหญ่นะคะ แทงหลอดแทงใบออกมาอีกเช่นกันค่ะ เห็นไหมคะมี2ต้นนะคะอยู่ในกระถางเดียวกันค่ะ แม่ปานก็จะใช้โรยเลยนะคะ โรยรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะ ปรับสภาพดินทำให้ดินดีทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะ บำรุงให้ลำต้นแข็งแรงด้วยค่ะมูลไส้เดือนนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะบำรุงหมดทุกกระถางเลยนะคะก็จะมีอยู่3กระถางนะคะเพื่อนๆนี่ก็ใบใหญ่ใบสวยค่ะ ใช้โรยเลยนะคะ โรยรอบๆเลยหรือว่าเราจะฝังดินก็ได้นะคะมูลไส้เดือนค่ะ จะฝังดินหรือว่าจะโรยรอบๆกระถางนี้ก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆ โรยเลยค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะออกลูกออกมาอีกแล้ว1ต้นค่ะ ติดกับต้นแม่เขาเลยนะคะเพื่อนๆ ออกดอกเช่นกันค่ะเห็นไหมคะ และเราก็ลดด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ ลดเลยนี่ค่ะ เราก็จะบำรุงอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะเพื่อนๆสูตรนี้ค่ะ บำรุงได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะลมแรงหน่อยนะคะเพื่อนๆ เสียงลมแรงมากเลยค่ะลดเลยค่ะ กระถางนี้ด้วยค่ะลดเลย เราก็จะได้ต้นแก้วสารพัดนึกของเรา พุ่มใหญ่ใบสวยนะคะเพื่อนๆทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะ แก้วสารพัดนี้เราไม่ควรรดน้ำบ่อยนะคะ เรารด 2-3 วันรดครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเขาก็อยู่ได้นะคะ เห็นไหมคะเป็นพุ่มทรงกลมสวยด้วยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะแก้วสารพัดนึกของเราอะ ค่ะแล้วเราก็มาบำรุงกับต้นเล็กนะคะกระถางเล็กค่ะ แม่ปังก็จะใส่มูลไส้เดือนไปเลยนะคะ ก็บำรุงได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆทำให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ โรยเลยค่ะ รอบๆเลย กระถางเล็กเช่นกันค่ะ เขาจะมีแร่ธาตุอาหารครบอยู่ในนี้เลยนะคะ แม่ปังก็จะรดน้ำเลยนะคะรดเลยค่ะ นี่ น้ำเขาก็จะซึมเร็วมากเลยค่ะ กระถางนี้กำลังเจริญเติบโตนะคะกำลังต้นใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ยังเล็กอยู่นะคะ นี่ค่ะ ค่ะและเราก็บำรุงเขาอาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะกำลังสวยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ บำรุงไปเลยอาทิตย์ละ1 ครั้งค่ะ เราก็จะได้ต้นแก้วสารพัดนึก ตัวเมียของเราพุ่มใหญ่ใบสวยนะคะลำต้นแข็งแรงค่ะเห็นไหมคะพุ่มใหญ่มากเลยนะคะ แก้วสารพัดนึกค่ะ สวยมากเลย ค่ะคลิปนี้แม่ปางก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะสวัสดีค่ะ